หนึ่งหนึ่งสองนะครับ รถเร็ว นี่นะฮะวันหยุดไม่ก็เสาร์ที่ก็จะถ่ายขบวนนี้ด้วยรวมไปถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดด้วย นะครับถ่ายเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดอย่างเช่นวันนี้เป็นต้น วันนี้วันพืชมงคลก็ถ่ายได้ ฮิตาชินะครับ เมื่อเช้าสองศูนย์สองก็ได้ฮิตาชิหนึ่งหนึ่งสองก็ได้ฮิตาชิอีกเลยเนี่ย หมายเลขอะไรฮะ สี่ห้าหนึ่งสี่นะครับ อ๋อบางวันพี่ฮิลุยเองนะครับ
ผู้โดยสารกรุณาที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของสัมภาระนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่จอดในชานชาลาหนึ่งเป็นขบวนรถเร็วที่รขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางชุมแสงปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่ว่าแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ขนาดวันหยุดคนยังเยอะเลยนะครับ
ขบวนรถที่ออกจากสถานีชุมแสงเวลา สิบสองนาฬิกาสามนาทีค่ะ
โอเคระหว่างที่รถยังไม่ออกนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ขึ้นไปขายของแล้วก็ ระหว่างที่เออไม่ใช่โทษตอนที่รถออกไปแล้วเนี่ยนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็จะลงมานะครับ หึ อะไรอ่ะ ไป แคลหูฟังมายัดก็ไม่รู้ยัดตรงเนี้ย ขอแล้วกัน มันเป็นขยะไปแล้วนะครับเป็นหูฟังนะครับคือน่าจะมีคนเออ เก็บไม่ใช่โทษมีคนแกะแล้วก็เอามาทิ้งไว้ตรงเนี้ยซึ่งมันไม่เหมาะสมนะฮะที่คุณจะมายัดใส่อย่างเงี้ย เนี่ย ไม่เหมาะเลย นะครับ บนรถไฟเขามีขยะให้อยู่แล้วแต่คุณกลับมาทำอย่างนี้เหรอครับ โอเค หูฟังมีแล้วนะครับเดี๋ยวขอทิ้งแป๊บนึงมันเปล่าๆแล้วเนาะ ก็ระหว่างที่รถยังไม่ออกนะครับเมื่อวานตอนประมาณ ห้าโมงนะครับประมาณห้าโมงเย็นมีเหตุการณ์นะครับรถไฟเนี่ยทับคนนะครับ น่าจะบาดเจ็บหนึ่งเสียชีวิตหนึ่งนะครับเพราะว่าโดนสองคน ผมไม่รู้ว่าเสียชีวิตทั้งสองคนหรือเปล่าเหตุเกิดที่ป้ายหยุดรถมอธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นขบวนไหนนะนะครับแต่ในข่าวเนี่ยนะครับเขาบอกว่า มีคนหนึ่งเนี่ยนะครับร่างเนี่ยโดนรถไฟเนี่ยน่าจะล้อนี่แหละนะครับทับขาดสองท่อนนะครับ ก็ทำให้นึกถึงประวัติตรงวัดเสมียนนารีอะนะครับที่ มีรถไฟเนี่ยเหยียบร่างผู้หญิง สองคนซึ่งเป็นพี่น้องกันนะครับขาดขึ้นสองท่อนทั้งสองคนเลยนะครับไม่รู้ว่าเมื่อวานนี้ที่มอธรรมศาสตร์เคยเกิดเอ้ยไม่ใช่โทษมันเพิ่งเกิดวันเมื่อวานเนาะเกิดขึ้นครั้งแรกที่มอธรรมศาสตร์ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะคล้ายกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นตรงจุดตัดวัดเสมียนนารีหรือเปล่าก่อนที่จะมาวิ่งบนทางยกระดับ นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าเสียชีวิตกันสองคนหรือว่าแค่หนึ่งคนอีกคนนึงเนี่ยรอดก็ได้ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นขบวนอะไรนะเกิดตอนห้าโมงเย็นนะครับ โอเคก็พี่พนักงานน่าจะขึ้นไปหนึ่งคน นะครับ น่าจะใช่ โอเค วันนี้ก็ถือว่าคนมีเยอะอยู่นะครับก็เป็นวันหยุดนะครับวันพืชมงคล ก็เป็นวันที่ดีของชาวนานะครับที่เขาจะมาเก็บเกี่ยวข้าวปลูกข้าวกันในวันนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องงานยามดีนะครับให้ข้าวเนี่ยมันผลิตเม็ดข้าวออกมาได้สวยงามแล้วสามารถส่งออกตลาดได้ นะครับ ออกได้ครับ ออกได้นะครับตามเวลานะวันนี้
ทางสถานีจะปล่อยขบวนในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วทดลองขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพ รางวัล
เสียงหวีดของฮิตาชิเนี่ย
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะอยู่รอ
แต่ละรุ่นเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับ
สถา
แต่ถ้าเสียงหวีดเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆรถจักรไอน้ำเลยคล้ายๆกัน
สถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
นะครับ เอกลักษณ์มันอยู่ที่เสียงเมื่อกี้นั่นแหละคล้ายๆกันเลยทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นสี่ห้าศูนย์หนึ่งอะไรอีกอะหนึ่งสี่ หนึ่งแปดสองศูนย์อย่างเงี้ย นะครับ เสียงหวีดจะคล้ายๆกันนะครับแต่ต่างกันตรงเลขตรง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะตรง ตรงรุ่นอ่ะ อย่างรุ่นนี้เป็นสีน้ำเงินเหลืองแดง อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นสีขาวแดงอย่างเงี้ยเป็นต้น อย่าทำคลิปรีวิวการเดินทางขบวนนี้เหมือนกันนะครับไว้มีโอกาสทำแน่นอน นะครับ ไว้มีโอกาสจะทำคลิปรีวิวการเดินทางขบวนนี้ให้ สัญญาว่าจะทำนะครับทำแน่นอน